ตอนนี้เพิ่ง re-rank มา สาม สัปดาห์ ผมก็ได้ติดเปต้าเม็ดส้ม พร้อมกับขึ้น rank Supreme เป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่คือ สาม สิ่งที่คุณต้องรู้ ข้อที่ หนึ่ง เปต้าเป็นตัวที่เก่งช่วงกลางเกมถึง late game ครับ ต้องมีไอเทมประมาณ สองถึงสาม ชิ้นขึ้นไปถึงจะเริ่มเก่งครับ ข้อที่ สอง damage หลักของตัวเปต้ามาจากการกด ulti และตีธรรมดาครับ skill หนึ่งเนี่ยอาจจะใช้ยากนิดหนึ่ง ต้องใช้ skill สองผลักเข้ามาโดนครับ skill สองเปต้าถือเป็น skill หากินของตัวนี้เลยครับ ถ้าคุณมี skill สองถึง สอง ครั้งเมื่อไหร่ ตัวบางๆ ไม่มีโอกาสได้ดิ้นกันเลยทีเดียวครับ และข้อสุดท้ายมาในส่วนของเรื่องไอเทมครับ ไอเทมที่ไม่ควรออกสำหรับเปต้านะครับ คือตัวของธนูตีไกลครับ เมื่อก่อนนะครับผมเคยเข้าใจผิดว่าธนูตีไกลเนี่ยทำให้เปต้าเก่งขึ้น แต่ช่วงหลังๆนี้ผมรู้สึกว่าพอกดตีไกลแล้วเนี่ยเปต้ามันตีไม่ถึงครับ มันตีออกไปมันอาจจะตีถึงนะ แต่ว่ามันไม่ติด damage ให้เรา เหมือนเกมมันไม่ให้เปต้าตีถึงนะครับ และนี่คือสาระที่ผมนำมาฝากใน หนึ่ง นาทีครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ